สวัสดีนะครับ ที่จะได้ฟังต่อไปนี้ก็คือเสียงเพลงไกด์นะครับ วิธีทำงานของผมคือผมจะเริ่มจากดีดกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงงึมงำงึมงำครับเสร็จแล้วก็ create เสียงกลองนะครับคือทำเสียงกลองให้เพลงก่อนลองฟังกันดูครับ
รู้ว่ามันยากเกิน ที่จะพูดไป ให้เธอเข้าใจ เรื่องในใจ ที่ทนเก็บไว้มานาน
ที่ได้ยินก็คือเสียงกลองที่ทำจาก Midi นะครับหรือว่า Soft Synth ในโปรแกรม ซึ่งเสียงกลองเนี่ยมันก็ได้ให้จังหวะที่ผมต้องการ แต่ว่า sound มันไม่เป็นอย่างที่ผมต้องการ มันรู้สึก ไม่เป็นธรรมชาตินะครับ เพลงนี้ผมจินตนาการไว้ว่าผมอยากให้เป็นความรู้สึกคล้ายๆกับไปนั่งฟังการแสดงสดที่หน้าเวทีเลย ผมใช้วิธีแก้แบบนี้ครับ ก็คือโอเคผมไม่สะดวกที่จะบันทึกเสียงกลองนะครับ ผมก็ใช้วิธีหา loop ครับผมไปเจอ loop กลองอันนึงที่ให้เสียงแบบสดเป็นธรรมชาติแบบที่ผมต้องการเลยนะครับ ลองฟังดูครับ ผมชอบความสดความดิบของกลองอันนี้นะครับ รู้สึกว่ามันน่าจะเข้ากับเพลง ผมก็เลยเอามาโหลดเข้ามาในโปรแกรม แล้วก็ใช้วิธีตัดครับ นี่ตัดซอย สังเกตว่าจังหวะมันก็ไม่ตรงกับของผมแหละ ของผมเพลงมันเป็น6-8นะครับ ก็เป็นทิกทิกทิกตะของเพลงเขาเป็น4-4เป็นตึกโต๊ะธรรมดา ผมก็เอามาตัดแบบนี้เลย ตัดละเอียดยิบแบบนี้เลย ผมแยกเอาเฉพาะเสียง hi-hat ออกมา แยกดึง hi-hat ออกมาเรียงเรียงเรียงเป็นแบบนี้ ก็ได้เสียง hi-hat เป็นแบบนี้ ในจังหวะ6-8เสร็จแล้วผมก็ดึงเสียงกระเดื่องหรือเสียง bass drum ลงมาวางอยู่ช่องหนึ่งเป็นแบบนี้ จังหวะที่1ผมก็ดึงเสียงกระเดื่องหรือเสียง bass drum ที่มี เสียงฉาบลงมาด้วยนะครับ ก็ดึงมาจากตัว loop ข้างบนนี้แหละนะครับ เสร็จแล้วผมก็ดึง snare ลงมาด้วยเป็นแบบนี้ ได้เสียงที่เป็นธรรมชาติ เอาละเสร็จแล้วผมก็ลองเอามาผสมนะครับกับเสียงกลอง Midi ดูซิมันจะเป็นยังไง นะครับ ความสมบูรณ์แล้วก็ความเป็นธรรมชาติมีมากขึ้น เฉพาะเสียงไกด์กับกลอง Midi ลองฟังดูมันจะเป็นแบบนี้
รู้ว่ามันยากเกิน
ปึ๊บ
ที่จะพูดไป ให้เธอเข้าใจ ในใจ ที่ทน
เดี๋ยวผมจะเติมความเป็นธรรมชาติของกลองชุดเข้าไปด้วย loop นะครับ
ก็รู้ว่ามันยากเกิน
นี่ผมใส่ hi-hat ที่ตัดมาจาก loop นะครับ
ให้เธอเข้าใจ ในใจ ที่ทนกับไว้
เดี๋ยวผมจะใส่ snare แล้วก็กระเดื่องที่ตัดจาก loop เข้าไปด้วยเลย
รู้ว่ามันยากเกิน
นี่จากนั้นเราก็ blend นะครับผสมให้มันเข้ากันอย่างที่เราต้องการ
รู้ว่ามันยากเกิน ที่จะ
เอาละ
ให้เธอเข้าใจ
ก็หวังว่าพอจะมีประโยชน์นะครับสำหรับใครที่อยากได้เพลงที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นอยากได้ sound อะไรแปลกๆที่เราไม่สามารถรังสรรค์ขึ้นมาเองได้หรือไม่สะดวกที่จะบันทึกเองหรือไม่มีอุปกรณ์ไม่มีอะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้มี loop ให้เรานำมาใช้งานได้แบบนี้ครับแล้วเจอกันในคลิปต่อๆไป อย่าลืมนะครับติดตามไว้ด้วยครูตุ้มครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ